สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สอนโดย นางอนุสรา นาราช ชื่อเล่นคุณครูหน่อยนะคะ ในบทที่ 1 จำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 ค่ะ ก่อนอื่นเลย ให้นักเรียนเตรียมสมุดกับดินสอขึ้นมา เพื่อที่เราจะได้รับสมองกันก่อนนะคะ คณิตคิดในใจ โดยคุณครูจะทำการจับเวลา โดยการนับถอยหลังจาก 5 ถึง 0 ในแต่ละข้อ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย ข้อที่ 1 นับจำนวนรูปภาพ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก 5 4 3 2 1 0 ข้อที่ 2 นับจำนวนรูปภาพ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก 5 4 3 2 1 0 ข้อที่ 3 นับจำนวนรูปภาพ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก 5 4 3 2 1 0 เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่ 1 3 ตัวเลขฮินดูอาราบิก ข้อที่ 2 5 ตัวเลขฮินดูอาราบิก ข้อที่ 3 4 ตัวเลขฮินดูอาราบิก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนในเนื้อหาเรื่องจำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 ก่อนอื่นเลย เรามาเริ่มเรียนรู้คำศัพท์ในบทนี้กันก่อนเลยนะคะ Number Number จำนวน Count Count นับ เราเรียนเรื่องจำนวนนับกันใช่ไหมคะ สิ่งที่สำคัญเลย นักเรียนจะต้องนับจำนวนไปพร้อมๆกับคุณครู เราจะเริ่มกันที่การนับจำนวนของส้มกันนะคะ 1 ส้มมีกี่ผลคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ส้มมี1ผล หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก 1 ตัวเลขฮินดูอาราบิก 1 ตัวเลขไทย 1 นับจำนวนดินสอ 1 2 ดินสอมีกี่แท่งคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ดินสอมี2แท่ง สอ องอ 2 2 ตัวเลขฮินดูอาราบิก 2 ตัวเลขไทย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นับจำนวนรถ 1 2 3 รถมีกี่คันคะ ใช่แล้วค่ะ รถมี3คัน สอ อามอ 3 3 ตัวเลขฮินดูอาราบิก 3 ตัวเลขไทย ลำดับต่อไปคือเลขอะไรคะ จำนวนต้นไม้ 1 2 3 4 ต้นไม้มีกี่ต้นคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต้นไม้มี4ต้น สออีสีไม้เอกสี่ สี่ตัวเลขฮินดูอาราบิก สี่ตัวเลขไทย เป็นยังไงคะ ทำได้กันหรือเปล่า นับจำนวนดอกไม้ 1 2 3 4 5 ดอกไม้มีกี่ดอกคะ ใช่ค่ะ ดอกไม้มี5ดอก หออาหาไม้โทห้า ห้าตัวเลขฮินดูอาราบิก ห้าตัวเลขไทย ลำดับต่อไปคือเลขอะไรคะ นับจำนวนแอปเปิ้ล 1 2 3 4 5 6 แอปเปิ้ลมี6ผล หอ โอกอหก หกตัวเลขฮินดูอาราบิก 6 ตัวเลขไทย จำนวนสับปะรด 1 2 3 4 5 6 7 สับปะรดมี7ผล จอเอะดอเจ็ด 7ตัวเลขฮินดูอาราบิก 7ตัวเลขไทย เป็นยังไงคะ เข้าใจกันหรือเปล่า นับจำนวนสตรอเบอรี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 สตรอเบอรี่มี8ผล ปอแอดอแปด 8ตัวเลขฮินดูอาราบิก 8ตัวเลขไทย จำนวนนก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นกมี 9 ตัว ใครเขียนหรือสะกดคำว่า 9 เป็นตัวหนังสือได้คะ เก่งมากเลยค่ะกเอาเก้าไม้โท9 9 ตัวเลขฮินดูอาราบิก 9 ตัวเลขไทย จำนวนแก้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แก้วมี 10 ใบ สออิบอ10 10 ตัวเลขฮินดูอาราบิก ไม่เหมือนเพื่อนเลยใช่ไหมคะ เพราะ 10 มี 1 นำหน้า 0 เรามาดูตัวเลขไทยกันค่ะ 10 ตัวเลขไทย ให้นักเรียนสังเกตไข่ในตะกร้าว่ามีไข่แอบซ่อนอยู่ในตะกร้าหรือเปล่า เป็นยังไงคะ หาเจอไหม ไม่เจอใช่ไหมคะ ใช่แล้ว เพราะว่าในตะกร้าไม่มีไข่นั่นเอง ตะกร้ามีไข่0 ฟอง ไม่มี เราจะแทนจำนวนด้วย 0 ส อู น ย กลัน 0 0 ตัวเลขฮินดูอาราบิก 0 ตัวเลขไทย ถ้าเข้าใจแล้ว อย่าลืมทำใบงานหรือแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจสามารถสอบถามครูได้ผ่านไลน์กลุ่มห้องได้เลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนอ่าน ทบทวนเขียนบ่อยๆนะคะ การทบทวนบ่อยๆ จะช่วยให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้น คณิตศาสตร์พื้นฐานครั้งนี้ สนุกไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย